รีวิวกุ้งเผานะคะ ซื้อกุ้งแม่น้ำนะคะ มาเผาเอง น้ำจิ้มแซ่บๆนะคะ แล้วก็มีหอยแครงนะคะ หอยแครงลวก แล้วก็ปูต้มนะคะ หอยแครงนะคะ หอยแครงแมงวันเยอะนะคะ น้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มแซ่บๆนะคะ น้ำจิ้มแซ่บๆ อ่ะ กินกันเลยค่ะ ให้มากินด้วยกันค่ะ ดูกุ้งนะคะ ตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ หัวมันๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ มันกุ้งค่ะ เน้นๆเลยนะคะ สดๆ มันกุ้งนะคะ เยิ้มๆ อ่ะ น้ำจิ้มนะคะ แซ่บๆนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ยั่วๆค่ะ ข้าวมันหัวกุ้งนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ มันหัวกุ้งตัวใหญ่ อันนี้น่าจะใหญ่ สีนี้สีสวย โอ้ตัวนี้ค่ะมันเยอะมากเลยค่ะ มันเยอะมากเลยค่ะ
สีสวยขยับไปอีกขยับไปอีก
มันเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวตัวนี้ตัวสุดท้ายนะคะ อิ่มมากกินหลายตัวแล้วค่ะ คือไม่เสียดายเงินนะคะ กินแล้วถ้าแบบ ดูค่ะคำโตๆยั่วๆค่ะ คำโตๆยั่วๆค่ะ สุดยอดค่ะ อร่อยมากค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพาแซ่บพาทัวร์บายบัวด้วยนะคะขอบคุณค่ะ